สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนมีเคล็ดลับดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าวันนี้ถ้าคุณต้องการที่จะปลดหนี้บัตรเครดิต มันมีวิธีการหรืออะไรบ้างที่จะทำให้เรานั้นสามารถปลดหนี้บัตรเครดิตได้บ้าง ขั้นตอนในการที่จะสามารถทำได้ แน่นอนค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายจ่ายมากกว่ารายรับ นั่นแสดงว่าเรากำลังติดลบ หรือสภาพคล่องทางการเงินของเรานั้นมีปัญหา และกระแสความมั่งคั่งมันเกิดจากกระแสการที่เงินไหลเข้า กับกระแสเงินที่ไหลออกนั้น มีปริมาณที่แตกต่างกัน ย่อมแสดงถึงความมั่งคั่งทางการเงินของคุณ ในวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบัตรเครดิตในสมัยนี้ในยุคนี้เป็นที่นิยมกันในกลุ่มคนอย่างมากมาย เนื่องจากว่าสามารถสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน สะดวกสบายในการสามารถที่จะสะสมแต้ม หรือได้ส่วนลดต่างๆ แต่ก็ยังเป็นภัยสำหรับใครหลาย ๆ คนที่นำมาใช้ แล้วทำให้ตัวเองนั้นก่อหนี้สร้างสินได้ จึงทำให้ระบบความมั่งคั่งของตัวเองนั้นติดขัด ในวันนี้เตือนจึงนำ 5 ขั้นตอนที่จะสามารถช่วยให้คุณนั้นนำไปใช้ได้จริงในการปลดหนี้บัตรเครดิต หรือเรียกได้ว่าการที่จะทำให้คุณนั้นสามารถพบกับทางออกได้ง่ายขึ้น 5 ขั้นตอนที่เตือนจะพูดถึงนี้ก่อนอื่นเลย คุณจะต้องยอมรับก่อนนะคะว่าคุณต้องการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่สามารถที่จะมองเห็นปัญหา ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นปัญหา เราก็จะไม่แก้มัน ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก หรือเรื่องของปัญหาหนี้สิน ถ้าเรามองว่ามันยังเป็นเรื่องปกติ เราก็จะไม่แก้ไข แต่ถ้าเรามองว่าสิ่งนั้นเป็นปัญหา หรือทำให้เรานั้นไม่สบายใจ เกิดความทุกข์ใจ นั่นเราจะมองหาวิธีการแก้ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นั้นคุณจะต้องหยุดก่อหนี้เพิ่มก่อน อันดับแรก เมื่อกระแสเงินเปรียบเสมือนบาดแผลหรือเลือดที่มันไหลออกจากร่างกายเรานั้น เราจะต้องปิดบาดแผลนั้นก่อน โดยการหยุดก่อหนี้เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทางรายการใดก็ตาม วิธีที่หยุดนั้นคุณจะต้องรวบรวมหนี้จากบัตรเครดิตของคุณ จากทุกบัตรจากทุกแหล่งออกมาให้หมดว่าคุณมีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่ อย่างแรกเลยประเมินจากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย การที่คุณจะปลดหนี้ได้คุณจะต้องรวบรวมหนี้ของตัวเองออกมาทั้งหมด เท่าที่คุณมีว่ามันมีหนี้จากตรงไหนบ้าง เน้นไปที่บัตรเครดิตก่อน เพราะอะไรคะ เพราะหนี้บัตรเครดิต หนี้นอกระบบ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องปิดให้เร็วที่สุด เพราะมันเป็นการที่จะทำให้คุณนั้นต้องจ่ายดอกมากที่สุดและแพง เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกให้คุณหยุดสร้างหนี้ก่อน และประเมินการใช้จ่ายของคุณ อย่างที่ได้พูดไปแล้วว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราจ่ายไปในแต่ละวันนั้น เราจะต้องเขียนออกมาให้ละเอียดที่สุด มันถึงจะรู้ว่าเงินของเรานั้นหมดไปกับสิ่งใด ขั้นตอนที่2ก็คือการเจรจาต่อรองเพื่อลดอัตราดอกเบี้ย การเจรจาเพื่อลดอัตราดอกเบี้ย กับธนาคาร กับเจ้าหนี้หนี้นอกระบบ จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้คุณนั้นสามารถลดต้นลดดอกได้อย่างรวดเร็ว การลดอัตราดอกเบี้ย คุณจะต้องเดินไปที่ธนาคารและถามธนาคาร หรือพูดจากับเจรจากับเจ้าหนี้ของคุณว่า คุณสามารถส่งในอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วรวบรวมบัตรเครดิตของคุณทั้งหมดมา เพื่อที่จะจ่ายในอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากว่ารายจ่ายของคุณนั้น ถ้ามันเพิ่มขึ้นหรือมันคงที่แต่รายรับของคุณนั้น จะต้องมีส่วนที่สามารถทำให้คุณนั้น เรียกได้ว่าสามารถเป็นกระแสเงินของคุณได้ เพราะฉะนั้นการรวบรวมหนี้และเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อลดต้นลดดอก จะเป็นสิ่งที่ช่วยในการที่ทำให้คุณนั้นสามารถปลดหนี้บัตรได้ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการที่คุณจะต้องหักออมก่อน 10%ก่อนที่คุณจะจ่ายให้หนี้สินทั้งหมดที่คุณมี การหัก 10%นั้นจะสามารถช่วยให้คุณมีกำลังใจ ในการที่จะทำให้ตัวเองมีอนาคตที่ดีเพิ่มมากขึ้น ในระหว่างที่เราเป็นหนี้หลายคนอาจจะบอกว่าฉันไม่มีกระแสเงินที่จะสามารถหักเก็บได้ อย่างน้อยที่สุด 10%เพื่อที่จะนำเงินก้อนนี้ไปไว้ใช้ในยามที่คุณฉุกเฉิน หรือใช้ในยามที่คุณจะต้องการปิดบัตรเมื่อเงินจำนวนนี้มันถึงก้อนที่สามารถปิดบัตรได้ 10%นี้คุณจะไม่เปิดหรือไม่แกะไม่ใช้หรือไม่นำมาทำให้คุณนั้นใช้ในชีวิตประจำวันคุณ แต่จะเป็น 10%ที่หักไว้ นั่นคือขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 ก็คือคุณจะต้องวางแผนและเขียนออกมาว่า ในบัตรเครดิตของคุณทั้งหมดที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นของตัวเองของคู่สามีภรรยาของบุตรในบ้านหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการจัดการนั้น คุณจะต้องเขียนออกมา จากนั้นให้คุณเขียนว่ายอดค้างชำระแต่ละบัตรเท่าไหร่ แล้วขั้นต่ำเท่าไหร่ แล้วคุณจะต้องเอาเงินขั้นต่ำนั้น ที่จะต้องจ่ายหารด้วยยอดหนี้ที่คุณค้างจะเป็นจำนวนตัวเลขออกมา จากนั้นให้คุณนั้นจ่ายในจำนวนบัตรเครดิตที่มีขั้นต่ำในตัวเลขที่หารออกมาแล้วก่อน แล้วคุณค่อยๆนำเงิน 10%ที่คุณหักไว้นั้น ไปจ่ายในบัตรเครดิตตรงนั้น โดยที่คุณต้องหยุดใช้บัตรเครดิต ในเรื่องของการบริหารเงิน แล้วคุณต้องหารายได้เพิ่มเพื่อที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายของคุณนั้นไม่กระทบกระเทือนต่อการใช้หนี้บัตร ขั้นตอนที่ 5 เมื่อคุณรู้แล้ว คุณก็ต้องให้มันเป็นแบบอัตโนมัติในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หลังจากที่เจรจาเรียบร้อยแล้ว หักเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องไปเจรจากับธนาคารว่าให้ธนาคารหักบัตรเครดิตของคุณ เพื่อที่จะชำระแบบอัตโนมัติ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าจำนวนเงินของคุณเหลือเท่าไหร่ แล้วมีจำนวนที่คุณสามารถใช้ได้เท่าไหร่ นี่คือขั้นตอนและวิธีการที่จะเคลียร์ให้บัตรเครดิตของคุณนั้นสามารถเป็นบวกได้ และแน่นอนค่ะว่า ในสิ่งที่เตือนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆตัวของเตือนเองก็เคยได้ใช้เองในเรื่องของการบริหารบัตรเครดิต และการจัดการหนี้วิธีการก็คือเราต้องเจรจาเราต้องรวบรวมหนี้ของเราออกมาให้หมดก่อน แล้วเราก็เจรจาแล้วจ่ายให้มันเป็นก้อนเดียวเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการใช้จ่ายเงิน และการบริหารเงินนั้นมันสามารถที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขหรือมีความมั่งคั่งได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเราบริหาร และแน่นอนค่ะว่าในยุคปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีเยอะมาก และสิ่งที่สามารถจะรบกวนในการทำให้เราใช้จ่ายเงินนั้นมีมากขึ้นจากโฆษณาจากสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบริโภคต่างๆ ทุกอย่างในบ้าน necessary สิ่งต่างๆ ที่เราจำเป็นที่เราบอกตัวเองว่า สิ่งนั้นก็ต้องมีสิ่งนั้นก็ต้องใช้ สิ่งนั้นต้องได้ สิ่งนั้นต้องได้เป็น นั่นคือสิ่งที่หลายคนอาจจะเผลอใช้บัตรเครดิตไปจนสามารถทำให้ตัวเองนั้นไม่มีความมั่งคั่งได้ และวิธีการบริหารก็คือสิ่งที่เตือนบอกนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีค่ะ การใช้บัตรเครดิตนั้น ในเรื่องของสิ่งที่เตือนได้เรียนรู้มาก็คือว่ามันจะทำให้เรานั้นไม่สามารถมีสภาพคล่องได้ ถ้าหลาย ๆ คนอาจจะใช้การเดินทาง ก็ยินดีก็จะสะดวกสำหรับการมีบัตรเครดิต แต่สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่สามารถที่จะมีความมั่งคั่งได้ แล้วนำบัตรนั้นมาหมุนบัตรนี้ สิ่งนี้จะทำให้เกิดวงจรเป็นหนูถีบจักรได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะให้ดีอันดับแรกเลยก็คือการหยุดใช้ก่อน การกลับมาทำให้ตัวเองมีสภาพคล่องให้ได้มากที่สุด จะเป็นการสร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้มากและเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เตือนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ และเตือนก็เชื่อว่าทุกคนนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดียิ่งขึ้นจากการที่เตือนได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ และเตือนก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีความสุขมีความมั่งคั่ง รักษาตัวอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในแดนบวก ในแต่ละวันให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างสู่คลื่นพลังงานนะคะสำหรับวันนี้เตือนฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราเจอกันในเคล็ดลับถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ